สวัสดีครับ ท่านกำลังอยู่กับรายการ แวร์ อิส วัด วัด ครับ ในคลิปนี้ทางรายการของเราจะได้นำเสนอกับวัดที่ตั้งอยู่ในตำบลหนองหอย อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ เป็นวัดที่อยู่คู่กับชุมชนมาอย่างยาวนาน และมีศิลปะพุทธศิลป์ที่สำคัญและสวยงาม น่าอนุรักษ์รักษาไว้ให้คงอยู่คู่กับพระพุทธศาสนาสืบไปครับ วัดที่เรากำลังจะนำพาท่านผู้ชมมาเยี่ยมชมนั้น คือวัดสันป่าเลียงครับ วัดสันป่าเลียงตั้งอยู่เลขที่ 35 หมู่ที่ 4 ตำบลหนองหอย อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ มีเนื้อที่ทั้งหมด 2 ไร่ 3 งาน กับอีก 69 ตารางวา ได้รับอนุญาตตั้งวัดเมื่อปีพุทธศักราช 2375 และได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมา เมื่อปีพุทธศักราช 2539 เป็นวัดราษฎร์สังกัดคณะสงฆ์มหานิกายครับ ทางด้านหลังพระวิหารของวัดสันป่าเลียงแห่งนี้ ยังประดิษฐานกับองค์บูรพาจารย์ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ เพื่อได้สักการะบูชากราบไหว้กันครับ ถัดมาในบริเวณเดียวกันนั้น มีเจดีย์องค์จำลองเป็นเจดีย์ประจำ 12 นักกษัตริย์ ในทางความเชื่อของชาวล้านนา ให้สาธุชนที่เกิดในนักกษัตริย์นั้นๆ ได้มาสักการะกราบขอพรกันแหมตวยครับ ประวัติความเป็นมาของวัดสันป่าเลียงนั้น เมื่อประมาณปีพุทธศักราช 2535 ท่านครูบาธรรมธิได้เดินธุดงค์หาที่ปลีกวิเวก เพื่อปฏิบัติธรรมจนได้เดินทางมาถึงสถานที่ซึ่งเป็นป่าทึบและมีความสงบร่มรื่น ท่านครูบาเห็นว่าเป็นที่สัปปายะเหมาะแก่การปฏิบัติธรรม จึงปักกลดจำพรรษา ประชาชนที่อาศัยอยู่ในบริเวณละแวกนั้น ได้พากันเข้ามาทำบุญและฟังธรรมจากครูบา จึงเกิดความเลื่อมใสในตั๋วของครูบา จึงร่วมกั๋นสร้างกุฏิ เพื่อหื้อเป๋นตี้พำนักแก่ท่านครูบา แล้วอาราธนาหื้อสร้างวัด เพื่อเป๋นศูนย์รวมทางจิตใจ๋ของชาวบ้านบริเวณนั้น และเรียกวัดแห่งนี้ว่า วัดสามปอเรียง เนื่องจากมีต้นปอใหญ่เรียงกั๋นอยู่สามต้น อยู่ภายในวัด จึงเรียกชื่อวัดต๋ามต้นปอตี้เรียงกั๋นอยู่ ต่อมาได้เปลี่ยนชื่อเป๋นวัดสันปอเรียง และได้มีก๋านเรียกชื่อวัดเพี้ยนกั๋นไปเรื่อยๆ จ๋นก๋ายเป๋นวัดสันป่าเลียง จวบจ๋นเถิงปัจจุบันนี้ครับ นอกจากนี้ภายในบริเวณวัดสันป่าเลียง เสนาสนะตี้สำคัญอีกอย่างคือเจดีย์มหาราชมงคล ก่อสร้างขึ้นในปี๋พุทธศักราช 2539 โดยคณะสงฆ์สามเณรและคณะศรัทธาวัดสันป่าเลียง ร่วมบริจาคทรัพย์สินก่อสร้าง โดยเป๋นเจดีย์รูปแบบสถาปัตยกรรมแบบล้านนา ความกว้างของฐาน 18 ศอก ความสูงของพระเจดีย์ 49 ศอก ประดับทาสีทองโดยรอบพระเจดีย์ ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุเจ้า พระอรหันตธาตุเจ้า และพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ บรรจุไว้บนยอดเจดีย์ เพื่อเป๋นตี้สักการะบูชาสืบต่อกั๋นมาครับ และวัดสันป่าเลียงแห่งนี้ยังได้รับเลือกหื้อเป๋นวัดพัฒนาอุทยานการศึกษาและสิ่งแวดล้อมดีเด่นของอำเภอเมืองเชียงใหม่ เมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ ปี๋พุทธศักราช 2539 ได้รับรางวัลที่ 1 ในฐานะวัดพัฒนาดีเด่นของเมืองเชียงใหม่ จากสมเด็จพระเทพ เมื่อวันที่ 29 พฤษภาคม ปี๋พุทธศักราช 2539 ครับ เสนาสนสถานที่สำคัญคือหอธรรม เนื่องจากในอดีตวัดสันป่าเลียงได้เป็นสำนักเรียนของสงฆ์ที่สำคัญ จึงมีคัมภีร์ใบลานและปั๊บสา ที่จารึกเรื่องราวและความรู้ต่างๆ เก็บไว้เป็นจำนวนมาก ท่านครูบาเจ้าพระครูสุวัฒน์วรคุณ ได้ร่วมกับคณะทายกทายิกา และคณะศรัทธาชาวบ้านสันป่าเลียง ได้สร้างหอธรรมขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2471 ในรูปแบบศิลปะ สถาปัตยกรรมพื้นบ้านแบบล้านนา เพื่อใช้เป็นที่เก็บรักษาพระไตรปิฎกและเอกสารสำคัญ และเอกสารโบราณต่างๆ แต่เพราะทางวัดตั้งอยู่ที่ลุ่ม น้ำท่วมเกือบทุกปี เป็นเหตุให้หอธรรมที่ทำด้วยไม้ผุพังและมีความชื้น ทำให้ภาพเขียนสีฝุ่นผสมน้ำ ซึ่งประดับอยู่ผนังด้านนอก หลุดร่อนลงไปเกือบหมด ดังนั้นในปีพุทธศักราช 2536 จึงได้ทำการบูรณะปฏิสังขรณ์หอธรรมขึ้นมาใหม่ โดยรักษาโครงสร้างและศิลปะสถาปัตยกรรมแบบเดิมไว้ทุกประการ สำหรับผนังด้านนอก ซึ่งเดิมเป็นรูปเขียนสีฝุ่นผสมน้ำ ในการบูรณะครั้งนี้ยังคงรูปแบบเดิมไว้ แต่ได้เปลี่ยนจากภาพเขียนสีฝุ่นผสมน้ำนั้น เป็นภาพประติมากรรมปูนปั้น ซึ่งงานประติมากรรมปูนปั้นทั้งหมด รวมทั้งการลงรักปิดทองของหน้าบัน ช่อฟ้า และใบละกา ซึ่งมีความวิจิตรงดงาม เป็นเอกลักษณ์อยู่คงเป็นสมบัติในบวรพระพุทธศาสนา ณ วัดสันป่าเลียงแห่งนี้ ตราบมาจนถึงทุกวันนี้ครับ อยากจะเชิญชวนท่านผู้ชมมาเยี่ยมชมศิลปะความงาม แบบล้านนาของหอธรรมณที่วัดสันป่าเลียงแห่งนี้ โดยขณะนี้ทางวัดสันป่าเลียงได้ก่อสร้างกับพระวิหารหลังใหม่ จึงอยากจะเชิญชวนท่านผู้ชมได้มาร่วมบุญทำบุญกันแหมทางหนึ่งครับ ในคลิปนี้หากท่านผู้ชมชอบอกชอบใจ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้หมู่เฮาชาวแวร์ อิส วัด วัด ได้มีกำลังใจถ่ายทอดเรื่องราวเกี่ยวกับวัดวาอาราม กันสืบต่อไปครับ ขอขอบคุณครับ